นายณัฐพงษ์ สงวนจิตผู้ว่าราชการจังหวัดตราดนะคะได้เป็นประธานการประชุมเตรียมความพร้อมในการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลสัญจร งวดวันที่ หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ จังหวัดตราด ซึ่งสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลนำโดยนางสุพิชชา นิทัศน์วรกุล หัวหน้าสำนักสื่อสารองค์กร สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล ได้ร่วมกับที่ทำการปกครองจังหวัดตราดจัดประชุมขึ้น โดยมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมที่ห้องประชุมยุทธนาวีเกาะช้างศาลากลางจังหวัดตราด ทั้งนี้ตามที่สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล ได้กำหนดจัดออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลสัญจรในพื้นที่จังหวัดต่างๆทั่วประเทศ ปีละสี่ครั้ง เพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนเห็นอุปกรณ์จริง ขั้นตอนจริงในการออกสลากด้วยตนเอง จะได้ไม่ถูกหลอกลวงจากมิจฉาชีพที่แอบอ้างเลขเด็ด เป็นการตอกย้ำความโปร่งใสตรวจสอบได้ สร้างความมั่นใจให้กับทุกคนค่ะโดยในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้กำหนดออกสลากสัญจรรวม สี่ ครั้ง และงวดวันที่ หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กำหนดจัดที่อาคารอเนกประสงค์ องค์การบริหารส่วนจังหวัดตราด ซึ่งจังหวัดตราดจะได้รับประโยชน์ในการจัดออกสลากกินแบ่งรัฐบาลสัญจรหลายด้าน โดยเฉพาะด้านการประชาสัมพันธ์ เช่นจะมีการนำภาพประภาคารแหลมงอบสุดแผ่นดินตะวันออก มาจัดพิมพ์ลงในสลากกินแบ่งรัฐบาล งวดวันที่ หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปดและนอกจากนี้ยังมีการคัดเลือกสตรีของจังหวัดตราดร่วมเป็นพนักงานหมุนวงล้อจำนวน หก คน โดยจะมีการเลือกใช้ผ้าประจำจังหวัดตราด ตัดชุดให้กับผู้ที่ทำหน้าที่หมุนวงล้อออกรางวัลอีกด้วยค่ะ นอกจากนี้ทางสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลยังได้ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมวิสาหกิจชุมชนเพชรงามเกาะช้าง ที่สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเข้าไปสนับสนุนการดำเนินงาน นอกจากนี้ยังมีการจัดเลี้ยงอาหารกลางวัน และมอบอุปกรณ์การเรียนให้กับโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ สี่สิบเก้า อำเภอบ่อไร่จังหวัดตราดอีกด้วยค่ะ